สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนใช้กล้อง toy นะครับ เริ่มแรกแล้วก็แกะออกมาก่อนนะครับ ในนี้จะมีคู่มืออยู่ด้วยนะครับ ต่อไปเราก็แกะออกจากฝานะครับ แกะด้านหน้า ก็ดึงด้านหลังขึ้น นี่นะฮะดึงด้านหลังขึ้น เราก็เอาตัวกล้องออกมา ตัวเปิดฝาหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดลง แล้วก็เอามือดึงออก โอเค ทีนี้เรามาใส่ฟิล์มกันนะ ขั้นแรกให้ดึง ตรงนี้ขึ้นก่อน เอาฟิล์มใส่ลงไป ดึงหางฟิล์มออกมาอีกหน่อยหนึ่ง ตัวนี้จะใส่ฟิล์มค่อนข้างง่ายเพราะว่า มันจะมีหนามเตยอยู่ตรงนี้ เป็นตัวเกาะฟิล์ม นะฮะ เห็นไหมฮะ เราก็เอาหางฟิล์ม วางไว้เฉยตรงหนามเตยตรงนี้ เอามือกดนิดนึงฮะเพื่อให้มันติดลงไปแล้วเราก็หมุนขึ้นฟิล์มตรงนี้ ฟิล์มมันจะติดหนามเตยไปเอง ก็หมุนไปเรื่อยๆนี่ฮะ ฟิล์มจะขยับ แค่นี้แล้วเราก็ปิดฝา กดนี่ลงไป แล้วก็หมุนไปให้สุด พอมันสุดเฟรมมันก็จะหมุนต่อไม่ได้ มันก็จะสามารถกดถ่ายได้ละอันนี้ ในภาพแรกที่เราหมุนไปเมื่อกี้ฟิล์มตรงเมื่อกี้เสียไปแล้วนะเราก็กดทิ้งไปก่อน ทีนี้เราก็ใส่กลับเข้าไปในกรอบมัน ปิดฝา ล็อก ทีนี้เรามาขึ้นฟิล์มตรงนี้แทนหมุนตัวนี้ หมุนตามเข็มนาฬิกาไปพอมันสุดมันจะหมุนต่อไม่ได้ แล้วเราก็กดเราก็มองในช่องถ่ายตรงนี้ แล้วเราก็กดถ่ายตรงนี้นะฮะ โฟกัส นี่แปลว่าถ่ายแล้ว พอถ่ายเสร็จเราก็หมุนนี้ต่อ จนสุด กดถ่าย ทีนี้พอเราถ่ายหมดแล้วหมดม้วนแล้วสมมติ36รูปแล้วเราจะเอาฟิล์มออกไงมาดูนะครับ ก็เปิดเหมือนเดิม เอาตัวกล้องออกมา จะเห็นนะครับว่าตรงด้านตูดของตัวกล้องเนี่ยมันจะมีปุ่มให้กดอยู่ โอเค เนี่ย เราก็ กดมันลงไป สมมติถ่ายหมดแล้วนะฮะ พอถ่ายหมดเนี่ยเราจะขึ้นฟิล์มต่อไม่ได้ละมันจะติด ถ้าดูเลขตรงนี้มันจะเป็น36โดยประมาณ แปลว่าฟิล์มมันหมดแล้ว ด้านตูดกดลงไปที่เป็นปุ่ม พอกดลงไปปุ๊บ เราก็ งัดตรงนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วก็หมุน ตามเข็มนาฬิกา ฟิล์มมันอยู่ด้านนี้ก็หมุน หมุนไปเรื่อยๆคือถ้าเราไม่กด เราจะหมุนไม่ได้มันจะติดถ้าเราฝืนหมุนฟิล์มจะขาดเราต้องกดเป็นการปลดล็อกฟิล์ม แล้วก็หมุนหมุน จนกว่ามันจะฟรีเมื่อกี้ถ่ายไปแค่ 2-3 รูปนะ พอฟรีปุ๊บลองเปิดขึ้นมาดู นี่ฮะ ฟิล์มมันก็จะกลับเข้ามาอยู่ในกักหมดแล้ว เป็นอย่างนี้ตอนนี้ไม่มีหางฟิล์มแล้วเพราะมันกลับเข้าไปหมดแล้ว เราก็เอาอันนี้ไปล้างที่ร้านได้ เท่านี้ครับ